ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้นะทุกคน เราก็มาถึงกันแล้วนะ โอ้ ผ้าห่มพื้นใหญ่ในบุ๋ม อ้วน เอาของนี้ไปไปร่วมเขาก่อนคุณ ไปร่วม ก่อน คุณน่ะลูกคุณ เขาน่าจะลงทะเบียน นี่พาหมูอ้วนมาด้วย เพราะเขาคือถือโบโบโบมันนะวะ ไป
อันอันนี้ก็มันไม่กิ๊กเลยจะเบิกมันล่ะ เขากำลังมาจ้า
โอ้โห ของขวัญนะ ชิ้นใหญ่มากทุกคน นี่ โอ้ ค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะแม่เจ้ยสวัสดีค่ะ โอ้ เออ แม่เจ้ยเอาอะไรมาวันนี้ เซอร์ไพรส์ใช่ไหมอ๋อ
อ่ะเฮ้ยอันหยับไปแหนคุณพี่
อ่ะพลอย ไปช่วยเพิ่นจัดดิลูก ไปช่วยเพิ่นจัดดิ
อันหยับไป
ขยับมา
เอออันหยับไป
มาช่วยกัน
อันหยับไปช่วยกัน
ตู้เย็นขึ้นที่ โอ้ยอย่างน้อยก็ได้ตู้เย็นขึ้นที่นี่ก็โอเคอยู่นะ <laughs> เนาะเออใช่
มันเราก็พอได้เนาะ
ฮะอ่ะแล้วแต่ลูกอ่ะไปไปเป่าก็ไปเป่า
โอ้คุณหมอแอล
โอ้
มัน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 
หมานหมานหมานติ
มัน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 ค่อยนี่แหละจองแล้วก่อนแล้วนั่น
โอ้เขาจองไว้ก่อนมาจันแม่มาถึงจองไว้ก่อนแล้ว
ใครจะได้เนาะมันเราจองมันมันไว้ไง
ป้าน่ะได้อะไรเขาก็เอา
ค่อยก็เหมือนกัน แต่ว่ามันก็มันมันเนาะ
ไปแม่ไปอ้วนไปเป่าลูกโป่งสิเลย
จ้าจ้าจ้า
อ๋อเอาไปเป่าแล้วแม่ เอาไปนั่งเป่าในเสื่อนุ่นไป
มาในมาดสาวเลยนะวันนี้
<laughs>
สาวเลยวันนี้ของ
โอ้พี่ซันก็มาแล้วพ่อพี่ซันมันอ่ะ
เขาอยากให้กินแล้วเด้อ
โอ้โอ้กินแล้วเหรอ โอ้โห
ไป โอ้
มาปุ๊บกินปั๊บเลยบ่
เออของรางวัลก็ใหญ่ๆก็
โอ้ว่าจะเอากระติบข้าวมาลืมเอามาเลยอ้วนเลย
มาอยู่ห่อมาอยู่ก็กินด้วยกันนี่แหละ
บ่ โอ้ย
บอกเพราะว่า ทั้งยำทั้งอะไรลูก
อืม ใช่
เวลาตั้งอาหารชื่อ ความเป็นจริงเขียนชื่อ
มันจะดอกเขียนแล้ว
ไม่ใช่เขียนใหม่เลยหายากจ้า
คุณพี่เอ้ยมันเมจิกหมดแล้วค่ะคุณหมอคุณพี่
อ้าวอ้าวเขียนก็ได้มันมัวมัวก็เอาไปเลย
เบิกไหมติสีเมจิกน่ะ
เออไม่ได้พอเบิก
เนาะอ๋อคุณหมอแล้วเบิกมาน่ะ นี่นะคะ โอ้หน้าหนาวเนี่ยใครก็เอาผ้าห่มเลยเนาะ โอ้เราได้ผ้าห่มกลับไปสักผืนก็ดีนะอ้วน นี่นะคะก็แบบ อ่าบ้านๆเลยเนาะโลโซโลโซ นั่งในเสือไปเลย
ส่งของขวัญเฮ้ยไปนะไป อ้าวบัวผูกผมใครหายเนี่ย
<laughs> บัวหายเลย
บัวหายบัวหลุดแล้ว กระมาเยอะเลยติพาวนะย่อมเด้อ
เอาวันละวันละติบข้าวมันแล้วลืมเลย
เรากินกระเพาะ
ก็ยังละมือเอาเห็นมีเขากินกะ
กินแต่ยอดมันเขาว่านะ
<laughs>
พี่ลอยพี่ลอยชื่อตาบเหรอ ตาบหน้าตาบหลังเลยพี่ลอย เพราะว่ามันเป็นเรื่องนัดละตาบเอ็ด อ๋อนึกว่าชื่อตาบ
เฮ้ยกำหนดการสิบเอ็ดโมงพุ่นบ่เฮ้ย
กำหนดการก็มาคบกันแล้วก็
เสียงมันมันมาเดี๋ยวเขาให้เขียนชื่อข้างบน
ไปเลย เข้าเพื่อเข้าไป อยากทำแกง เอาขึ้นที่ใคร
พลอย
ผมมายังมีบาปหนึ่งเขา เอาลูกกันก่อนเด้อเฮ้ย
ฮะเอ้ามันอยู่สิเลย โอ้
เฮ้ยมันไม่ได้ไปซื้ออะไรไหมเฮ้ยผงสลดนะสูมันไม่ได้แสง
เอ็ดกินเบิร์ดแล้วผมสิเลย โอ้โหนะคะฮอทดอกเต็ม
ไอ้อ้วนนั่น
นี่ร้อนๆเลย
ละสามสิบเอ็ดแน่ ได้เศร้า
ฮะ หนังกรอบ
มันก็มีทุกข์เฮ้ย
ถูกแล้ว
น้องนี่
หืม <laughs> เอาให้น้องหน่อยอ้วนยิ้มให้น้องหน่อย ยิ้มให้น้องหน่อย ไปแล้ว
ไปเร็วๆกันจะซื้ออันนี้แล้วก็จะโลเนื้อนี่
ฮะ
ไม่อยากกินไส้มัน
เตรียมสถานที่ไปด้วย
เพลงเริ่มละ
อืม
เพลงหมดตัว
มา ปีหน้ากระเทินละจ้างรถแห่มาเต้นแล้วเนาะ สองพันอ่ะเรานี่แหละ
มูสิเลิกเพิ่มเสียงนะ
<laughs> กระเทินเก็บตังค์แล้วก็จ้างรถแห่มาเต้นแล้วนะบานเนาะ อ่ะอ่ะตอนนี้อ่ะขนาดยังไม่ได้ที่นะทุกคน <laughs> โอ้วันนี้แม่บุ๋มจะเอาผ้าโตโต้กลับไปไหมเนี่ย เอาโตโต้มาแล้วจะเอากลับไป
ว่าจะเอาที่นอนค่อยว่า
<laughs> บอก
ไม่ได้เอา
ใคร
เอาเอากระติกน้ำ
บอกเออ เออพอก็จะเอาที่นอนกลับโอ้ยจับฉลากให้ได้นะอ้วนนะ
พลอยอยากได้หมอนข้างพลอยบอก
บอกโอ้ที่นอนกับหมอนข้างนะบอกอ้วนโอ้ <laughs> อืม หมูสิบสี่นะอ่าลวก อ่า หมูจิ้มนะทุกคน แต่ของเราเสร็จแล้วเมนูต้มไก่นะคะต้มยำไก่ แล้วก็มีเมนูยำเนาะแล้วก็ลูกชิ้น นึ่ง ตอนนี้ก็ยังไม่ลุ้น ฉลากรางวัลกันนะคะตอนนี้ก็น่าจะเป็นอีกสักพักนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะตอนนี้ก็แค่เริ่มเริ่มเซิร์ฟเซิร์ฟนะคะก็เตรียมสถานที่ด้วยเล็กน้อย อืม เอาวันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเขาไม่ได้ปิดเนาะ เพราะวันนี้ว่างมันไม่ได้กรีดยางหรอเจ้า บอก ของค่อยไหนสิเป็นหนังแล้ว <laughs> ถ้าพ่อบ้านมา <laughs> นี่นะของขวัญของเรานะทุกคนโอ้ นี่รอลุ้นกันรอลุ้นกันใครจะได้รางวัลใหญ่นะทุกคนรอลุ้นนะพลอยบอกว่าโอ้ยหนูอยากได้เนี่ยที่นอนกับหมอนข้างวะสั้นชอบแท้อันหมอนข้างนี่เนาะหืโอ้โหขนมปังปิดนะ นี่นะคะรอลุ้นรอลุ้นใครจะได้อะไรนะวันนี้นะใครจะเป็นผู้ที่โชคดี ในวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ